แต่ไหนครับเนี่ย
มาจากอ่างทองครับ
มาอ่างทอง
ครับผม ผมไปเกี่ยวเกี่ยวข้าวที่บ้านนั่นเนี่ยครับบ้านลำดวน
มา บ้านลำดวน
ครับผม
ไปเกี่ยวให้ใครพี่
เกี่ยวให้ พี่เอสครับ ในหน้า
อ๋อ แล้วพี่มาแต่อ่างทองเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ มารถอะไรครับพี่
ผมมาหกล้อสิบล้อรถเกี่ยว
เนี่ยเนี่ยพี่มาเนี่ย
อ๋อมาสองแถวเมื่อกี้ครับ
อ๋อสองแถวมาส่งเหรอ
ครับผม
อ๋อ พี่เหมามาเหรอ
เหมามาครับ
เหมามาเท่าไหร่ครับ
ก็ หมดเกือบพันนะครับ
หมดเกือบพันเพื่อมานี่นะ
ครับ ครับต่อวินมาด้วยเรื่อย
อ๋อทำไมรู้ว่าอยู่ตรงเนี้ยอะพี่
ๆผมรู้ครับผมเห็นใน YouTube
ใช่ไหม
ผม
ตาม
ผมสังเกตสัตว์เนี่ยครับ
ใช่ไหม
ครับ
ตามจาก YouTube มาเลยใช่ไหม
ครับ
อืมอันนี้พี่มาแต่อ่างทองเลยใช่ไหม
ครับ
เออ อันนี้โทรบอกเสี่ยตินยังพี่
ยังครับ
ยังเหรอ
ครับผม
โอ้ จะมาทำอะไรครับเนี่ย
จะมาขับรถเกี่ยวด้วยครับ
มาขับรถเกี่ยว
ครับ
อืม เดี๋ยว
มืออาชีพเลยครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องรอเสี่ยตินก่อน
ครับผม
เพราะแกจะย้ายแมคโครไปทำงาน
อ๋อ
แกเพิ่งออกไปตะกี้นี่ไปเอาเทรลเลอร์ครับพี่
ครับ
อุ้ยพี่เหมา สองแถวมาเลยเหรอ
ครับผม
อืมปกติพี่ทำงานอะไรครับ
ก็รถเกี่ยวเนี่ยครับ
อ๋อขับรถเกี่ยว
ครับ
ไม่ไม่ก่อนก่อนจะมาเนี่ยพี่
อ๋อก่อนผมมาที่นี่แหละครับ
ใช่ครับใช่
ก็ขับรถเกี่ยวที่บ้านลำดวนครับ
บ้านลำดวนไหนครับพี่
ลำดวนสุรินทร์นะครับ
อ๋อลำดวนสุรินทร์
ครับ
อ๋ออยู่ทางทางนู้นป่ะ
เอาพี่เล่าสวัสดีครับ จำได้
อ๋อจำได้
เห็นใน YouTube
มาแต่อ่างทองเลย พี่ออกมาตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
ก็ออกมาตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมง
ครับ
ตอนแรกต่อรถอะไรมาก่อน
ตอนแรกต่อ สองแถวมาครับ
ต่อจากจากอ่างทองอ่ะมามาบุรีรัมย์อ่ะ
อ๋อ ไม่คือว่าอ่างทองเนะครับ ผมมากับรถเกี่ยว
ฮะ อ๋อมากับรถเกียว
ครับ
อ๋อแล้วมาลงลำดวน
ครับ
แล้วก็ต่อจากสองแถว
ต่อแล้วก็ต่อสองแถวมาสองสองคัน
เออ
แล้วทีนี้มาต่อวินแล้วก็มา สองแถวคันนี้นะครับ
อ๋อ
จบคันนี้ครับ
หมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่มาเดินทางมันเนี่ย
ก็ พันร้อยครับ
พันหนึ่งร้อย
ครับ
โอ้มาคนเดียวเลย
ผมจ่ายไม่อั้นเหรอครับ
ใช่ไหม
เมื่อกี้นี้เขาเรียกสี่ร้อยนะครับ
เมื่อกี้เขาเรียกสี่ร้อยอันนี้ต่อมาจากตรงไหนพี่คันเนี่ย
ครับ ตรงนี้ก็ปราสาทครับ
จากปราสาทตรงนี้
ครับ
ปราสาทสุรินทร์
ครับ
ต่อมานี่สี่ร้อยโอ้โห
เห็นใน YouTube บ่อยเลย
โอ้จะมาสมัครงาน
ครับผม
พี่ขับรถอะไรเป็นบ้างครับ
ก็รถเกี่ยวได้อย่างเดียวครับ
รถเกี่ยวได้อย่างเดียว
หกล้อผมก็ได้นิดหน่อย
อ๋อ นั่นแหละ
ผมเห็นเสี่ยวุฒิจะไปงานบุญพรุ่งนี้ครับ
งานบุญอยู่ไหนครับพี่
สุพรรณ
ไปสุพรรณ
เสี่ย ครับ
อ๋อสุพรรณมีงานบุญเหรอ
ไม่ครับเสี่ยวุฒิไปพรุ่งนี้ครับ
นะ โอ้ดินด่วนไปพรุ่งนี้ ไปไหมพี่เหลา แกเพิ่งออกไปตะกี้เนาะ นั่นแหละ ไปเอาอยู่ไหนสายสามบ่
ใช่
ใช่ไหม
อืมใช่นะ
อยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน แกไปเอาเทเลอร์มาย้ายคันใหญ่ไป
นี่
คันเล็กมันอยู่
แล้วเสี่ยตินจะเอารถเกี่ยวอยู่บ่
มาแกเอาปีหน้าปีนี้
นี่
ขอปีหน้าครับ
ปีหน้าพี่
ปีนี้แกไม่ได้เอา
ปีนี้แกไม่ได้เอา
อ๋อ
อ๋อแกจะเอาปีหน้า แต่แกจะมาสมัครขับรถเกี่ยว โอ้ เดี๋ยวรอคุยกับเสี่ยตินก่อนก็ได้พี่ ว้าเหมารถมาเป็นหมดเป็นพันอ่ะ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อต่องครับ
ชื่อต๋อง บ้านอะไรบ้านอะไรพี่
ผมเหรอครับ
ใช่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 
บ้านลงนานิ้วลาย
ชื่ออะไรนะครับ
บ้านลงนา
ลงนา
ครับ
อำเภออะไรอ่ะ
อำเภอโพธิ์ทองครับ
อำเภอภูทอง อืม มีสาวๆยังเนี่ยพี่
มีแล้วครับ
มีแล้วเหรอมีเมียแล้วเหรอ
มีแล้วครับ
ลูกมีแล้ว
ยังครับ
ยังไม่มี เมียอยู่ไหนเมียอยู่นู่นบ่
อยู่บ้านอ่างทอง
โอ้แล้วเรามาทำงาน
ครับผม
อันนี้ปุ๊ตอนนี้ก็ขับรถเกี่ยวอยู่นี่บ่
ก็ผมโดนด่าผมก็ออกมาเนี่ยครับ
อ๋อเป็นไรโดนด่าครับ
ก็อะไรเรื่องรถนะครับ
เป็นไร
หลายอย่างครับ
เนี่ย เอาแล้วถ้าเรากลับบ้านอะไรเงี้ยเราไม่ได้กลับกับเขาเหรอ
ก็ ผมว่าจะไปกับเสี่ยวุฒิพรุ่งนี้
อ๋อแล้วบอกแกยังอะ
ยังนะครับ
ยังเลย
เพราะผมเห็นเสี่ยวุฒิจะไปสุพรรณผมก็จะเข้าเขาติดรถไปด้วย
อ๋อ
แต่ที่นี้ผมก็จ้างวินจากสุพรรณไปอ่างทองเลย
แล้วพี่มีตังค์ยังอะ
มีนะครับ
มี พอกลับได้ไหม
ทางบ้าน ได้ครับ
ได้อะครับ โอ้ว่าแต่ไม่มีตังค์
ทางบ้านโอนมาแล้ว
พี่ต้องหางานเนาะ มัน คับใจบ่
อะไรนะครับ
คับใจ คับใจอยู่ยาก โอ้แกเดินทางวันนี้ ดูอะ ถ้าคนไม่อ่านนั้นจริงๆไม่รู้นะพี่เหลาเนาะ อยู่เนี่ย ไม่รู้เนาะไม่ดูจริงๆอ่ะ อันนี้พี่ดูตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ดูทั้งสาม สี่คลิปเลยครับ มีทั้งแซมวิ่ง
อ๋อ
เตตินเซวุฒแล้วก็ ดัมกรีน
อ๋อดูพ่อผมด้วย
ครับผม
โอ้จะมาขับรถเกี่ยวแต่ซีตินยังไม่ได้ออกรถเกี่ยวแกจะว่าจะออกตีหน้าว่างั้น
อ๋อ ใครเจริญแล้วครับที่ออกนะครับ
ไม่รู้ครับ พี่เหลารู้ไหม ไม่รู้ อยู่ในใจแกแหละผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วพรุ่งนี้ถ้าเขากลับพี่ก็จะกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลยครับ
แล้วพี่จะไปทำงานไหนต่ออะ
ถ้าเกิดผมจะเกิดเสียวุฒิให้ไปผมก็ไป
อืม
ไปขับรถเกี่ยวที่บ้านต่อ
อ๋อมีทีมงานอยู่ที่บ้านอีก
ครับ ก็เท่าแก่เขามีอยู่ห้าคัน
อืม
เขามาเกี่ยวนี้สามคัน
อ่า อ๋อเป็นเท่าแก่เดียวกัน
ครับ
กับอยู่นี่เหรอ
ครับ
อยู่ลำดวน
ครับ
อ๋อแล้ว ก็ไปอยู่บริษัทเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อแต่ไม่ถูกกันกับทางนี้
ใช่ครับ
<laughs> ก็เลยออกมาเลย แล้วยังไม่ได้บอกเขาบอกทางนั้นอะ
บอกแล้วครับ
บอกแล้วบอกว่าจะออกมา
ผมก็เบิกเงินค่าเกี่ยวมานะครับ
อืม เอาพี่เกี่ยวได้กี่วันครับเนี่ย
ได้เกี่ยวได้สองวันครับ สองวันก็เกือบร้อยไร่แล้วครับ
เพิ่งเพิ่ง เกือบร้อยไร่แล้วบอก
ครับ
พี่เกี่ยวคนเดียวนะคันเดียวนะร้อยไร่
ครับ คันเดียว
อืม
สองคันยังได้ไม่ถึงยังไม่ถึงห้าสิบเลยมั้งครับ
แล้ว ฤดูกาลหนึ่งนี้พี่ได้เยอะไหม
ก็
ขับรถเกี่ยวอะ
ได้เยอะนะครับ
ได้เยอะครับ อู้ กองตกกองตก ได้เยอะครับได้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าขับรถเกี่ยวเนี่ย เรา ค่าค่าคนขับเนี่ยพี่ได้ฤดูกาลหนึ่งได้เท่าไหร่
ก็เขาให้เป็นไร่ก็ได้หลายหลายบาทอยู่นะครับ
อ๋อ
แต่กะไม่ถูกหรอกครับ
กะไม่ถูกเนาะ ถึงห้าหมื่นไหม
ไม่ถึงครับ มันอยู่ที่มันอยู่ที่เราเกี่ยวครับว่าได้กี่ไร่
ไม่ถึง อ๋ออยู่ที่เราขยันเนาะ
ครับ
ถ้าเราเกี่ยวได้เยอะมันก็ได้เยอะ
ใช่
เราได้เป็นไร่เนาะ
ครับ
นี่ครับแกสู้มากเลยผม เอฟ ซี เลยเนี่ย อู้ผมชอบพี่มากเลยเนี่ย มาเดินทางมานี่เลย เหมาสองแถวมาด้วยนะ สุดว่ะพี่
เห็นน้องมะนาวตกใจคิดว่าพี่บอยอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อพี่บอยก็เพิ่งออกไปตะกี้ครับ ออกไปตะกี้
อ๋อ
นี่พี่อ่ะเดี๋ยวกินน้ำกินท่าก่อน
ครับผม
นั่งเล่นก่อนครับผม เดี๋ยวต้องรอพ่อแก่มาก่อน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม
พี่เราขับอะไรเป็นมั่งยังเนี่ย มีว่าเขารถไถเทรลเลอร์
รถไถ
หกหกล้อยัง
หกล้อยังยัง
แหม
<laughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ผมก็วิ่งได้บ้าง